ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ค่ะที่จังหวัดนครราชสีมามีโจรใจบาปบุกทุบที่บรรจุโกศขโมยโกศที่บรรจุกระดูกไปส่วนผงกระดูกเนี่ยก็นำเอาไปเททิ้งหลังวัดโดยไม่เกรงกลัวต่อบาปกันเลยทีเดียวค่ะ พระอธิการตรีเมธธรรมธรรมมาลโสเจ้าอาวาสวัดศรีคิ้วคณารามตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาพาผู้สื่อข่าวเดินดูบริเวณที่บรรจุโกศใกล้วัดที่มีร่องรอยการทุบเพื่อนำโกศที่บรรจุผงกระดูกของผู้เสียชีวิตก่อนจะนำผงกระดูกเททิ้งบริเวณหลังวัดและขโมยที่บรรจุโกศซึ่งเป็นทองเหลืองไปคาดว่าน่าจะนำเอาไปขายค่ะซึ่งจากการเดินดูบริเวณนั้นพบว่าที่บรรจุโกศหายไปจำนวนเจ็ดชิ้นคาดว่าคนที่มาขโมยไปน่าจะเป็นกลุ่มคนที่ติดยาเสพติดหรือคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินถึงกล้ามาขโมยของในวัดโดยไม่เกรงกลัวต่อบาป เจ้าอาวาสวัดศรีคิ้วคณารามเปิดเผยว่าตนกับพระลูกวัดได้เดินสำรวจเพื่อจะทำความสะอาดบริเวณที่บรรจุโกศที่ญาติโยมนำมาไว้แต่สังเกตเห็นว่าที่บรรจุโกศบริเวณที่มีรูปภาพวันเดือนปีเกิดและวันที่เสียชีวิตของญาติโยมถูกทุบออกโดยบริเวณรอบๆนั้นพบร่องรอยการทุบและการนำซากของปูนไปทิ้งหลังวัด รวมทั้งผงกระดูกของญาติผู้เสียชีวิตด้วยซึ่งตนมองว่าไม่เหมาะสมค่ะโกศที่นำไปขายก็ราคาไม่กี่บาทการกระทำแบบนี้ก็บาปด้วยจึงอยากฝากคนที่ขโมยไปอย่ากระทำแบบนี้อีกซึ่งก่อนหน้านี้วัดข้างเคียงก็โดนลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันซึ่งเบื้องต้นทางวัดได้ไปแจ้งตำรวจและลงบันทึกประจำวันไว้แล้วค่ะ
พระอาจารย์ว่าน่าจะเป็นช่วงเวลากลางคืน
ครับ
นะกลางคืนน่าจะปีนกำแพงทางฝั่งข้างโรงเรียนเพราะว่าตรงนู้นมันเป็นที่เปลี่ยว
จุดอับตาเนาะ
อ่าจุดที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครเห็น
ครับ แล้วเขาเข้ามาทำอะไรบ้างครับ
น่าจะอ่าความประสงค์พระอาจารย์คิดว่าน่าจะมาเอาโกศทองเหลืองไปขาย
อืมครับ
น่าจะเอาโกศทองเหลืองไปขายซะมากกว่าแต่เขามาทุบมาทำลายเมื่อวานตอนเช้าพอดีพระไปทำความสะอาดเราเห็นก็เลยแจ้ง
อ๋อ ครับ
พระอาจารย์ก็เลยแจ้ง ลูกหลานที่พอรู้จัก
ครับ
ที่ที่โกศเนี่ยที่ที่เขาเป็นของพ่อแม่เขา
ครับ
ให้เขาเข้ามาดูแล้วพระอาจารย์ก็ไปแจ้งตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้
อ๋อ